The Dew Story. เล่าไปเรื่อย
สวัสดีครับ ผมดิวเอชข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ EP นี้นะ จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้แต่งชื่อเรื่องเลยนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมไปดูหนังมาเรื่องหนึ่ง แล้วมันได้ข้อคิดอะไรบางอย่าง เอาชื่อเรื่องง่ายๆก็แล้วกันว่า เราคือคนแบบไหน ง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชื่อเรื่องแบบนี้นะ คืออย่างนี้ ผมเนี่ยปกติเป็นคนที่ชอบดูหนัง แต่ว่าไม่ได้ดูหนังแบบตาม เรียกว่าอะไรอ่ะ กระแสปัจจุบันอย่างขอโทษจริงนะ อย่าง Avenger อย่างเงี้ยผมไม่ได้ไปดูเลย แล้วไม่เคยดูเลยด้วย พอไม่เคยดูแล้วมันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าคงดูไม่ทันแล้ว ก็เลยไม่ได้ดูหนังประเภทแบบนั้นนะครับ แต่หนังที่ผมดูเนี่ยผมมักจะชอบดูหนังที่มันแบบ มันต้องมีหักมุมอ่ะนะ และผู้กำกับในดวงใจของผมคนหนึ่งเลยนะ ก็คือ M. Night Shyamalan ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อผู้กำกับนิดนึง เพราะว่าชอบดูหนังเขามาก ถ้ามีหนังเขาเมื่อไหร่ หนังถ้าเห็นหนังว่าเขาเป็นคนกำกับเมื่อไหร่ผมต้องดูเรื่องนั้น อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เลยเพิ่งมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ย เมื่อประมาณ 2 วันก่อนที่จะมาอัดพอดแคสต์ EP นี้นะฮะ ทีนี้ ถ้าถามว่าหนังเรื่องนั้นชื่ออะไร บางคนอาจจะเคยดูแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้ออกมาปี 2016 นะ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษว่า Split นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ใช้คำว่าจิตหลุดโลกนะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่า เป็นหนังที่ M. Night กำกับนะ คือพยายามหาดูไปเรื่อยนะ จนสุดท้าย เฮ้ยหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจ อ้าว M. Night กำกับก็เลยกดเข้าไปดูเลยนะ กดเข้าไปดู ทีนี้เล่าคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่อยากจะเรียกว่าอะไรสปอยเยอะนะ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่ง นะครับ ที่มี บุคลิกภาพ หรือว่ามีตัวตนที่ซ่อนอยู่ ในตัวเขาเนี่ย เยอะมากๆนะ มากกว่า 20 คน และแต่ละคนเนี่ย มีชื่อที่แตกต่างกัน นะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยในแต่ละบุคลิกภาพเนี่ยจะแสดงตัวตนออกมาเนี่ยแสดงบุคลิกภาพออกมาเนี่ย ครั้งละ 1 คนเท่านั้น นะครับ ครั้งละ 1 คนเท่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยเขามีตัวตนที่แท้จริงของเขาอยู่ แต่ตัวตนที่แท้จริงที่เขามีอยู่ในตัวเขาเนี่ย มันจะทำนองออกทำนองที่ว่ามันเป็นคนที่ อ่อนแอเปราะบางนะ ก็เลยพยายามสร้างตัวตนคนอื่นในลักษณะบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน ทั้งๆที่เขาเป็นผู้ชายเขาก็มีบุคลิกภาพที่เป็นผู้หญิงอยู่ด้วย ออกมาเพื่อคอยเขาใช้ว่าปกปักรักษาไอ้เจ้าคนอ่อนแอที่อยู่ในใจ นะครับ แล้ววิธีการในการแสดงบุคลิกภาพออกมาเนี่ยเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ คนที่เป็น ควบคุมแสง นะ ผมตีความหมายของผมว่าอย่างที่คือผมเพิ่งโพสต์ไปในเพจเหมือนกันว่าเฮ้ยเวลาที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วเราได้เห็นแสงแรกเนี่ย เราอ่ะคือใคร นะจริงๆได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องนี้นะเพราะจากหนังเรื่องนี้เนี่ยเวลาที่ตื่นมาแล้วได้รับเห็นแสงแรกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าบุคลิกภาพแบบไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันและแสดงตัวตนออกมา พอแสงเปลี่ยนไปนะสมมุติว่า มีการแบบปิดไฟให้มืดแล้วมีแสงใหม่ขึ้นมาไอ้ตัวตนคนไหนที่มันอยากแสดงตัวออกมามันก็แสดงบุคลิกภาพของมันออกมาเหมือนกัน นะครับแล้วแต่จังหวะและเวลา นะ มันก็ หนังเป็นแบบไหนเนี่ยคุณลองไปหาดู <laughs> ไม่อยากเล่าหมดนะเพราะเล่าหมดแล้วเดี๋ยวผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกผิดในการที่อยู่ดีๆเอาหนังเข้ามาเล่าจนจบนะแต่ว่าผมได้ข้อคิดอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าได้ข้อคิดอะไรจากหนังเรื่องนี้แต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกให้คุณทราบไว้ก่อนว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่ดีตรงที่ว่า เขาจะเป็นโรคจิตไหมผมไม่อยากไปตัดสินอะไรตรงนั้น แต่ถามว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีบุคลิกภาพอยู่ภายในตัวมากกว่า20บุคลิกภาพเนี่ย เป็นไปได้ไหม แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องปกติไหม อ่ะ ผมมาเข้าเรื่องของเราแล้วนะแปลจากหนังแล้วมาเข้าในเรื่องชีวิตเรา ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณลองคิดดูนะผมมาคิดส่วนตัวของผมแต่ผมไปคิดแทนคนอื่นไม่ได้ไง นะผมมองว่า ในส่วนตัวของผมเนี่ย ในแต่ละช่วงจังหวะเวลาในแต่ละช่วงอารมณ์ในแต่ละช่วงสถานการณ์เนี่ยเราก็มีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวตนที่แตกต่างกันก็ได้ เพียงแต่ว่าผมยังใช้ชื่อว่าดิวอยู่ในทุกสถานการณ์ ในทุกอารมณ์ผมยังเป็นดิวอยู่ แต่ในหนังเนี่ยมีทั้งชื่ออะไรนะ เฮดวิกมีทั้งชื่อเดนิสมีทั้งชื่อแบรี่มีทั้งชื่อเควิน คือแต่ละตัวตนมีชื่อของตัวเองแต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราไม่ได้ตั้งชื่อให้แต่ละตัวตนหรือบุคลิกภาพแบบนั้น ทีนี้ผมมองว่าเฮ้ยในแต่ละอารมณ์ในแต่ละสถานการณ์เนี่ยเราแสดงบุคลิกภาพของเราที่แตกต่างกันออกมาแต่จริงๆเราจะมีแกนหลักที่เป็นตัวเราเองอยู่ นะครับแล้วเราก็ยังสามารถควบคุมพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างในแต่ละบุคลิกภาพของเราได้ แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกันนะที่เราไม่สามารถควบคุมได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเวลาที่เกิดอารมณ์โกรธจัดเลยอะโกรธชนิดแบบใจตุบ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 อะไรเงี้ยนะแล้วแบบมันออกทุกสิ่งทุกอย่างสีหน้าท่าทางมันออกเนี่ย เราอาจจะเป็นคนอื่นเลยก็ได้นะผมอาจจะไม่ได้เป็นดิวในเวลานั้นก็ได้เพียงแต่ผมไม่เคยตั้งชื่อให้บุคลิกภาพแบบนั้นไว้ก่อน นะครับ และทีนี้อ้าวฟังมาตั้งนานแล้วอาจจะมีคนถามว่าพี่แล้วพี่เล่าเรื่องหนังแบบนี้แล้วพี่บอกว่าในแต่ละคนมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันหลายๆบุคลิกภาพแล้วมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร นะ ผมจับเอาประเด็นง่ายที่สุดเลยนะในการเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือว่าเฮ้ย ถ้าเรามีหลายบุคลิกภาพในตัวของเรา ซึ่งแสดงออกในเวลาที่แตกต่างกันในอารมณ์ที่แตกต่างกันในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แล้วเราไม่อยากให้มันไปทำร้ายคนอื่นหรือไปกระทบจิตใจคนอื่นหรือแม้แต่กระทั่งกระทบจิตใจของตัวเองเราควรจะทำอย่างไร นะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดและเป็นคำตอบที่ง่ายที่สุด ที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดนะก็คือว่าเฮ้ย มันต้องพูดถึงเรื่องของการมีสติรู้ตัวในทุกจังหวะในทุกช่วงเวลาในทุกช่วงอารมณ์ นะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราเป็นไปได้มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะเป็นคน หลายบุคลิกนะ เพราะนั้นเวลาที่มันมีอะไรเข้ามากระทบจิตใจของเราไม่ว่าจะเป็นอารมณ์สนุกไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้าเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่า ครองสติไว้ให้อยู่ฮะ รู้ให้ได้ว่าอ้อ อันนี้สถานการณ์ภายนอกมันเป็นแบบนี้มันก็เลยมากระทบและทำให้เกิดสถานการณ์ภายในจิตใจของเรามันเป็นแบบนี้ และเรากำลังจะแสดง บุคลิกภาพแบบนี้ออกไปแสดงนิสัยแบบนี้ออกไปแสดงอารมณ์แบบนี้ออกไปมันสมควรที่จะแสดงหรือไม่ นะครับและการที่แสดงอารมณ์หรือบุคลิกหรือนิสัยแบบนั้นออกไปเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรออกไปบ้างนะครับคือ มันฟังดูแล้วมันเหมือนจับต้องยากนิดนึงนะแต่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ในเมื่อมันเป็นไปได้ที่เราจะเป็นคนหลายคนในคนคนเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีอะไรมากระทบปุ๊บเฮ้ยคุณต้องนึกไว้ก่อน เวลาที่มันมีอะไรมายิงเข้าจิตใจเราปุ๊บเฮ้ยเราต้องนึกไว้ก่อนว่าเฮ้ยเรามีโอกาสแสดงตัวตนหลายตัวตนไว้แล้วเราจะแสดงแบบไหน ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแสดงตัวตนแบบตัวตนเดียวนะครับแต่ขอให้รู้ไว้ว่าการแสดงตัวตนอะไรออกไปสักอย่างนึงเนี่ยแสดงนิสัยอะไรออกไปสักอย่างนึงเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรต่อคนรอบข้างหรือต่อตัวเราเองบ้างก็เท่านั้นเอง ทีนี้ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย พี่พูดอะไรอ่ะนะดูแบบ ไม่มีอะไรเลยนะเนื้อหาสาระ อาจจะแทบไม่มีเลยก็ได้นะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพูดอย่างนี้นะผมอยากให้คุณลองไปดูหนัง ผมอยากให้คุณลองไปดูหนังคือในหนังเนี่ยมันสนุกกว่านี้นะ มันสนุกมันคือหนังนะมันก็จะมีอารมณ์หลากหลายอารมณ์แล้วมันช่วงปิดท้ายอะไรของมันเนี่ยนะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะไม่ใช่หลากหลายรูปแบบคือมันเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเวลาดูหนัง ก็อาจจะได้ข้อคิดที่ไม่เหมือนกันผมได้ข้อคิดในลักษณะแบบนี้ว่าเฮ้ย เรารู้ว่าเรามีคนหลายคนอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะแสดงออกอะไรออกไปขอให้รู้ว่าเรากำลังแสดงออก เรากำลังเอาใครแสดงออกไป แล้วมันจะเกิดผลกระทบอะไร แล้วผมว่าวิธีการคิดแบบนี้ วิธีการมีสติแบบนี้เนี่ย จะทำให้เราอยู่ได้แบบมีความสุขอะ แล้วยิ่งถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานที่ทำงานหรือการทำงานเนี่ย คุณเชื่อนะครับว่าในการทำงานเนี่ยเราแสดงออกตัวตนหลากหลายตัวตนมากนะ เราแสดงนิสัยหลากหลายนิสัยมากๆ บางนิสัยก็นำมาซึ่งความทุกข์ให้กับตัวเองได้เหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้ว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้คุณควรจะใช้นิสัยแบบไหน แล้วรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ผมว่าอันเนี้ยมันจะไม่ทำให้คุณเกิดความทุกข์ มันจะทำให้คุณเกิดความสุข เพราะคุณคิดดีแล้วว่าคุณจะแสดงนิสัยแบบไหนออกไปในการทำงาน แสดงนิสัยแบบไหนออกไปกับเพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วมันก็จะช่วยลดการดราม่าในองค์กรนะ ผมคิดของผมแบบนี้นะ แต่ผมอยากให้คุณลองฟังและคิดพิจารณาให้ดี และถ้าจะให้ดี นี่เชียร์แอบเชียร์เขานะ คุณลองไปหาดูครับ หนังชื่อเรื่องว่า Split จิตหลุดโลก แล้วลองมาแชร์กันดูก็ได้ว่าคุณได้อะไรจากหนังเรื่องนี้ คุณอาจจะไม่ได้อย่างที่ผมได้ หมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดอย่างที่ผมคิดนะ คุณอาจจะคิดอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่เลยครับ เอาที่สบายใจนะ ลองไปดู แล้วก็ลองดูสิครับว่าในตัวคุณน่ะ มันมีคนอยู่กี่คนในตัวของคุณเอง ฝากไว้เท่านี้นะฮะ สำหรับ EP นี้ EP หน้านะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับเพราะว่าคุณคือคนสำคัญ ผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อย สวัสดีครับ